วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เข้าเทศกาล songkran เต็มรูปแบบนะครับ นี่กำลังจะมุ่งหน้าจากดอนปาน มาที่ห้าแยกครับ ก็ใกล้จะถึงห้าแยกหอนาฬิกาแล้ว มีหนุ่มสาวเปียกกันมะลอกมะแลกแล้ว รถก็ไม่ค่อยจะเข้ามาถ้าไม่ใช่รถ เกี่ยวกับ การเล่นน้ำ ตรงนี้จะมีที่เล่นน้ำประจำของ เด็กนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็เมื่อคืนมีพายุเข้ามานะครับ ที่เจดีย์ก็จะมีปัญหานิดหน่อย รถไม่ค่อยวิ่งเลยนะ รถไม่ค่อยวิ่ง ผมก็เลยขับรถสบาย เสียวๆอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ รถห้ามวิ่งหรือเปล่า คนก็เดินนะ เดินเยอะเลย ไม่รู้เดินไปไหน หนุ่มสาวครับ แถวนี้เปียกเลย เปียกหมด แต่จะผ่านวัดเชียงราย วัดสวย ปรับปรุงใหม่ บูรณะครับ บูรณะใหม่ เหมือนติดกล้องหน้ารถเลยนะฮะ นี่เขาเดินไปไหนมาไหนเนี่ย หนุ่มสาวเยอะเลยนะฮะ ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเห็นนี่วัดเชียงรายครับ ปรับปรุงใหม่แล้ว มีชื่อป้ายสวย นี่บรรยากาศของ songkran ที่จังหวัดลำปาง ก็มีรถวิ่งเลาะมาจากด้านแม่น้ำนะฮะ โอ้หนุ่มสาวนี่เดินเหมือนนัดกันเลยเนี่ย มีเยอะเลยนะครับ โอ้โห สงสัยเป็นถนนเล่นน้ำกัน นี่ก็เปียกมาลอกมาแลกกัน มีสูบน้ำจาก น่าจะสูบน้ำจากแม่น้ำป่ะเนี่ยฮะ อย่างคนเนี้ยนะฮะ นี่ก็เหมือนกัน น้ำจากที่ไหนเนี่ย คงไม่ใช่น้ำประปาเนาะ นี่ก็เหมือนกัน เต็มที่เต็มที่ แต่ผมว่าต้องเป็นน้ำจากแม่น้ำแน่เลย น้ำแรงเลย ประปาคงไม่ขนาดนี้ ผมมานี่ไม่เจอรถเลยอะ แต่ก็มีมีป้ายกั้นตรงไหนนะครับ ก็คงหมดระยะของการเล่นน้ำเพียงเท่านี้ครับ ที่จังหวัดลำปางวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ มีไก่ มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวนี้ก็สูงเด่นเป็นสง่า น่าจะแทนไก่ตัวเดิม เนี่ยนะครับ ไก่ ไก่น้ำพุครับ ไก่ลำ